ไปสิไปสิ ไปดูกันอีกทีดีกว่า จะได้แน่ใจว่ามันคืออะไร โอ๊ย นั่งคอยตั้งนานไม่มีใครมาเลยอ่ะ แล้วบอกให้ชมพูมาคอยที่สวนหลังบ้าน เบื่อและเดินเล่นดีกว่า อุ๊ย ที่บ่อสวนหลังบ้านเราอ่ะ ต้นไม้รกจังเลยเนาะ อุ๊ย นั่นอะไรอ่ะ เหมือนไข่อะไรเลย เดี๋ยวไปดูใกล้ๆดีกว่า นี่ไง นี่ไง อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ อุ้ย นี่ ไข่ เขาเรียกไข่อะไรอ่ะ อุ้ยใหญ่มากเลยอ่ะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันคืออะไร ดูแล้วก็น่ากลัวเหมือนกันเนาะ แล้วเราจะไปถามใครดีล่ะเนี่ย อ้าว วาวา อยู่ตรงนี้เองเหรอ เราหาตั้งนาน นี่เราไปเจอไข่อะไรไม่รู้อะตรงนู้นน่ะ ไปดูกันไหม ไหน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  ตรงนู้นน่ะเหรอ โอ้ย ตรงนั้นน่ะ เราเจอมาแล้ว เราก็ว่าจะไปบอกเธอเหมือนกันน่ะ ไข่อะไรก็ไม่รู้สีชมพูชมพู เราก็ว่ามันแปลกดีนะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะ เราจะไปดูกันอีกทีไหมล่ะ ไปสิไปสิ ไปดูกันอีกทีดีกว่า จะได้แน่ใจว่ามันคืออะไร เอ้ยแต่เราเห็นอะไรแวบๆมาอีกแล้วอะกลางวันแสกๆเลยนะเนี่ย นี่ไง ลอยมาทางเนี้ย เฮ้ย อีกแล้วเหรอ ใช่กระสือไหมนั่นน่ะ ดูสิ ลอยไปลอยมา แต่เหมือนเขาจะมุ่งหน้าไปทางไข่เลยอะ <laughs> วันนี้ฉันออกหากินตอนกลางวัน ฉันหิวมากเลย อุ๊ย แต่สายตาฉันน่ะไปเจออะไรบางอย่างอะที่โคนต้นไม้อะเฮ้ย ต้องเป็นของกินอร่อยอร่อยแน่เลย เดี๋ยวฉันขอไปดูใกล้ๆก่อน โอ้ย พูดแล้วน้ำลายมันไหลจริงๆ เฮ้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  นี่ไง ฉันเจอของกินแล้ว โอ้โห วันนี้เจอของกินถูกใจ มันคือไข่อะไรเนี่ย แต่ฉันได้ยินชาวบ้านแถวเนี้ยเขาเรียกไข่อันนี้ว่าไข่หอยเชอรี่นะ โอ้ยฉันขอกินหน่อยเถอะ มันช่างอร่อยอร่อยเหลือเกิน โอ้ย โอ้ย วันนี้มีชีวิตชีวามากเลย โอ้โห มันช่างเยอะแยะอะไรขนาดนี้ โอ้ยเก็บไว้กินวันหลังมั่งก็ดีเหมือนกันนะ เฮ้ย นั่นไง นั่นไง ผีกระสือกำลังกินไข่อยู่เลย เฮ้ย เฮ้ย ทำยังไง น่ากลัวมากเลยอ่ะ เขากินไปตั้งเยอะแล้วด้วย แล้วพวกเราจะทำยังไงดีล่ะ ไข่อันเนี้ย มันน่าจะเป็นไข่หอยเชอรี่นะ ดูสิ กระสือแอบกินใหญ่เลย เขาจะรู้ไหมว่าพวกเราแอบดูเขาอยู่อ่ะ อุ้ย คงไม่รู้หรอก อย่างนั้นเรารีบกลับบ้านก่อนดีกว่า กลัว กลัว เดี๋ยวกระสือไม่อิ่มมากินเราแทน ไปเร็วๆ รีบกลับบ้านกันเถอะ เอ้ย วันนี้มันชื่นใจจริงๆ กินอิ่มแล้ว แล้วไปหาอะไรกินต่อดีกว่า หรือว่าเราจะเข้าบ้านนอนดีนะ โอ้ย ไปคิดเอาข้างหน้าก่อนนะ โอ้ย เราไปท่องเมืองกรุงต่อดีกว่า ไปละ โอ้ย เอายังไงดีล่ะ ขวัญหนีดีฝ่อไปหมดเลยเราอะ เราว่ารีบเข้าบ้านดีกว่า เดี๋ยวกระสือตามเรามา ยังไงพวกเราสองคนฝากช่องป้าเปิ้ลรีวิวด้วยนะ วันนี้รีบเข้าบ้านก่อนนะ ไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย